สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอหมวดสามการกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย โดยกลุ่มพวกเราได้เอาข้อมูลมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลบอนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หนึ่ง บันทึกหลักการและเหตุผล ด้วยพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา ยี่สิบ หนึ่งถึงหก ได้กำหนดให้มีอำนาจแก่ราชการส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการควบคุมดูแลเกี่ยวกับการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในราชการส่วนท้องถิ่น เหตุผลก็คือเพื่อให้การกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจำเป็นต้องมีการควบคุมโดยให้มีการควบคุมเก็บรวบรวมและกำจัดให้ถูกหลักสุขลักษณะมิให้เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคติดต่อ
สอง ชื่อร่างข้อบัญญัติท้องถิ่น ร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลบอน เรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม คำปรารภ โดยที่เป็นการสมควรตามข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลบอน ว่าด้วยการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอน สี่ บทอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ ห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกอบด้วยมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจ ห้า วันบังคับ ข้อบัญญัติท้องถิ่น ข้อบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอน นับตั้งแต่วันที่ประกาศไว้ ณ ที่ตำ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบอนแล้ว เจ็ด วัน ซึ่งประกาศไว้ณวันที่ สิบห้า มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หก บทยกเลิกกฎหมาย บรรดาข้อบัญญัติ ข้อบังคับ ระเบียบ ประกาศ หรือคำสั่งอื่นใด ในส่วนที่ได้ตราไว้แล้วในข้อบัญญัตินี้ ซึ่งขัดแย้งหรือแย้งกับข้อบัญญัตินี้ ให้ใช้ข้อบัญญัตินี้แทน
ค่ะเจ็ดนะคะ บทนิยาม ข้อสี่นะคะ ในข้อสี่ของบัญญัตินี้นะคะ จะให้ความหมายบทนิยามของความหมายต่างๆ เช่น สิ่งปฏิกูล หมายความว่าอุจจาระหรือปัสสาวะ และหมายความรวมถึงสิ่งอื่นใด ซึ่งเป็นสิ่งโสโครกหรือมีกลิ่นเหม็น มูลฝอย หมายความว่าเศษกระดาษ เศษผ้า เศษวัตถุถุงพลาสติก ภาชนะที่ใส่อาหารแล้ว เถ้ามูลสัตว์ ที่หรือทางสาธารณะ หมายความว่า สถานที่หรือทางซึ่งไม่ใช่ของเอกชน และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์หรือใช้สัญจรได้ อาคารหมายความว่า ตึก บ้าน โรงเรียน ร้าน แพ หรือสิ่งที่สร้างขึ้นนะคะ อย่างอื่นอย่างใด ซึ่งบุคคลนะคะ อาจเข้าอยู่หรืออาจใช้สอยได้ ตลาดหมายความว่าสถานที่ซึ่งปกติแล้วนะคะ จะจัดไว้ให้ผู้ค้าใช้เป็นที่ชุมชนเพื่อจำหน่ายสินค้า ประเภทสัตว์ เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ แปด บทรักษาการ ในข้อสี่นี้นะคะ ก็จะพูดให้ ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบอน เป็นผู้รักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจการออกระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ หรือคำสั่ง เพื่อการปฏิบัติการให้เป็นไปตามข้อบัญญัตินี้ค่ะ เก้า ข้อบังคับ ส่วนเรื่องของข้อบังคับนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นอยู่สามหมวด โดยหมวดที่หนึ่งนะคะ ก็จะพูดถึงการจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย
ใบอนุญาต ส่วนที่หนึ่ง การขอใบอนุญาต ข้อที่สิบเอ็ด ห้ามผู้ห้ามผู้ใดดำเนินกิจการรับทำการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูล เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น ข้อสิบสอง ผู้ใดประสงค์จะดำเนินกิจการรับทำการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูล หรือมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจ จะต้องยื่นคำขอใบอนุญาตตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายพระราชบัญญัติ
คำขอ
ข้อที่สิบห้า ผู้ใดได้รับ ผู้ได้รับอนุญาตจะต้องมารับใบอนุญาตพร้อมกับชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราที่กำหนดไว้ท้ายพระราชบัญญัตินี้ภายใน สิบห้า วัน
ส่วนที่สองการขอต่ออายุใบอนุญาตการข้อสิบเจ็ดการขอต่ออายุใบอนุญาตจะต้องยื่นคำขอตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้แบบสมสามก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุไม่น้อยกว่าสามสิบวันพร้อมแนบเอกสารและหลักฐานตามข้อสิบสองส่วนที่สามการขอใบแทนใบอนุญาตข้อสิบแปดกรณีใบอนุญาตสูญหายถูกทำลายหรือชำรุดในสาระที่สำคัญให้ผู้ได้รับใบอนุญาตยื่นคำขอรับใบแทนใบอนุญาตต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ภายในสิบห้าวัน ตั้งแต่วันที่ทราบว่าสูญหายค่ะ ส่วนที่สี่ การประกอบกิจการ การพักใช้ การเพิกถอนการและการเลิกกิจการของผู้ได้รับใบอนุญาต ข้อ ยี่สิบ ในในระหว่างการประกอบกิจการ ผู้ได้รับใบอนุญาตจะต้องแสดงใบอนุญาตไว้โดยการเปิดเผยและเห็นได้ง่าย ข้อ ยี่สิบเอ็ด ในการให้บริการของผู้รับใบอนุญาต ต้องกำหนดอัตราค่าบริการไม่เกินอัตราที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ ข้อ ยี่สิบสอง ผู้ได้รับใบอนุญาตจะต้องประกอบกิจการให้ถูกสุขลักษณะและมีความปลอดภัย ข้อ ยี่สิบสาม ในกรณีที่ปรากฏว่าผู้รับใบอนุญาตรายใดไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามข้อบัญญัตินี้ หรือพระราชบัญญัติการสาธารณสุขหรือกฎกระทรวง เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตได้ภายในเวลาที่เห็นแก่สมควร แต่ต้องไม่เกินสิบห้าวัน
ออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเมื่อปรากฏว่าผู้ได้รับอนุญาต หนึ่ง ถูกถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป สอง ถูกคำพิพากษาถึงที่สุด สาม ไม่ปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบัญญัตินี้ หมวดสาม ค่าธรรมเนียมและค่าปรับ ข้อ ยี่สิบแปด อัตราค่าธรรมเนียมของข้อบัญญัตินี้เป็นไปตามบัญชีอัตราค่าธรรมเนียมท้ายข้อบัญญัตินี้ อัตราค่าธรรมเนียมตามวรรคหนึ่งให้ใช้กับองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลบอน รวมถึงการให้บริการของบุคคลอื่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบอนมอบให้ดำเนินการการแทนหรืออนุญาตให้ดำเนินการด้วย ข้อ ยี่สิบเก้า บรรดาค่าธรรมเนียมและค่าปรับนี้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลบอน สิบ สภาพบังคับ ข้อ สามสิบเอ็ด ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบัญญัตินี้ต้องระวางโทษตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิบเอ็ด บทเฉพาะกาล ข้อ สามสิบสอง ผู้ประกอบการผู้ผู้ประกอบกิจการที่ต้องได้รับอนุญาตจึงจะประกอบกิจการได้ตามข้อบัญญัตินี้ แต่ยังไม่ได้ขอหรือมีใบอนุญาตจะต้องยื่นขอรับใบอนุญาตตามที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัตินี้ภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ข้อบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้
และสุดท้ายนะคะ สิบสอง บัญชีท้ายข้อบัญญัติท้องถิ่นค่ะ คือบัญชีอัตราค่าธรรมเนียมท้ายข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อ เรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ โดยรายการแรกนะคะ จะเกี่ยวกับอัตราค่าเก็บและขนส่งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือค่าเก็บและขนอุจจาระหรือสิ่งปฏิกูล โดยจะคิดค่าธรรมเนียมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สองนะคะก็จะเกี่ยวกับการเก็บและขนมูลฝอยประจำเดือนที่มีปริมาตรมูลฝอยวันหนึ่งไม่เกินห้าร้อยลิตรขึ้นไปค่ะ สามนะคะก็คือค่าเก็บและขนมูลฝอยประจำเดือนที่มีปริมาตรมูลฝอยวันหนึ่งเกินห้าร้อยลิตรขึ้นไปค่ะ และสี่นะคะก็คือค่าเก็บและขนมูลฝอยทั่วไปเป็นครั้งคราว และรายการที่สองนะคะก็จะเกี่ยวกับอัตราค่าธรรมเนียมในการออกใบอนุญาตประกอบกิจการค่ะ ซึ่งใบอนุญาตดำเนินกิจการนะคะในการรับทำการเก็บขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจหรือโดยได้รับประโยชน์ตอบแทนด้วยการคิดค่าบริการ ก็จะมีรับทำการเก็บและขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนะคะ แล้วก็มีการรับทำการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือใบแทนอนุญาตค่ะ กรณีที่ฉบับจริงสูญหายถูกทำลายหรือว่าชำรุดค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ